ในตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในช่วง Star Drive ครับ และข้างหลังผมตรงนี้นะฮะนั่นก็คือ New Mazda 2 Essential นั่นเอง รุ่น Signature สีเทา Polymetal Grey นั่นเองฮะโอ้โห แต่เขามีสโลแกนนะสำหรับ Mazda 2 คันนี้นะฮะเลือกแล้วว่าใช่ก็ไม่ต้องการอะไรอีก อยากเห็นใกล้ๆแล้วใช่ไหมไปดูกันดีกว่ามาฮะ สิ่งที่มันโดดเด่นเหลือเกินนะครับของรถ Mazda นั่นก็คือโลโก้ โลโก้คือ Mazda มากๆฮะ ใหญ่โตโมโหลานเลยนะครับมาแต่ไกลเห็นชัดๆแน่นอนว่าเป็น Mazda และด้านล่างตรงนี้ครับกระจังหน้าของเขา มีรูนะฮะเหมือนรังผึ้งเลยนะครับแต่ว่าเป็นสีดำดำเงานะฮะตรงนี้ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นสีแดงๆนะฮะน่าจะเป็นที่ของนางพญาผึ้งอยู่หรือว่ายังไงไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ <laughs> เป็นดีไซน์ของเขานั่นแหละแต่ถ้ามีชื่อรุ่นติดอยู่ตรงนี้น่าจะสวยเหมือนกันนะแต่ว่าตรงนี้มันไม่มีนะครับ โอเค นะฮะเรามาดูล้อดีกว่า ล้อของเขาก็จะเป็นแบบล้อแม็กนะฮะสีเทากันแบบนี้นะครับล้ออยู่ขอบ15นะฮะล้อเล็กๆหน่อย นะครับล้อเล็กๆนิดนึงมาฮะด้านข้างครับกระจกข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับแล้วก็ มี keyless มาให้ด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะ ด้านหลังมาฮะ แต่ผมชอบไฟด้านหลังเขานะมันดูโฉบเฉี่ยวดีนะครับด้านหลังนี้แต่ว่าด้านหลังเรามีเซ็นเซอร์มาให้ครับ4จุดเลยโห แต่ข้างหน้าไม่มีนะตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า Skyactiv รุ่น G นั่นเองชัดเจนเลยเล็กๆตรงนี้นะครับมองเห็นก็ชัดเจนทีเดียวนะครับ Mazda 2 ตรงนี้แล้วก็ ด้านหน้าก็จะมีกระจังหน้ามา และข้างหลังก็จะมีกระจังหลังฮะไม่ใช่ก็จะมีกระจังมาให้เหมือนกันนะครับนี่ฮะแต่ก็มีรูเพื่อระบายอากาศนั่นเองนะครับ เป็นรังผึ้งนะฮะสวยมากๆเลยโอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่ารถคันนี้เขาจะให้อะไรมาบ้างครับไปครับ มาแล้วสิ่งที่มันแปลกตาไปนั่นก็คือนี่ฮะตรงคอนโซลนี่เขาจะให้ Alcantara มาให้นะครับแล้วก็ ด้านข้างตรงนี้ก็ได้ให้ผ้า Alcantara มาให้ด้วยแล้วก็เย็บด้ายแดงนะครับ ทั้งคันเลยนะฮะตรงเบาะตรงนี้เอ้ยมันดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็ตรงช่องแอร์ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะมีสีดำแล้วก็มีสีแดงมาคาดอยู่ข้างในมันทำให้ดูเหมือนรถสปอร์ตอะมาสด้าเขาไม่ค่อยเน้นอะไรที่แบบว่าดูหรูหราหมาเห่าอะนะมาสด้าก็จะเน้นแบบช่วงล่างหรือว่าเน้นสมรรถนะในการขับขี่ซะส่วนใหญ่นะครับอ่ะเรามาดูครับตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับแอร์แบบทั่วไปนั่นเองอันนี้มือถือผมไม่เกี่ยวครับนะฮะตรงนี้ฮะมีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยนะฮะมี USB มาให้ตรงคอนโซลลงมาตรงนี้เอ๊ะผมมองว่า ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นที่ใส่ของได้นะตรงนี้แต่ว่ามันไม่ได้มี wireless charger อะไรมาให้เลยนะครับแต่มันอาจจะติดขาในตอนเราขับขี่ถ้าใครไม่อยากจะให้มันติดขาแบบนี้ก็เดี๋ยวไป modify เอาออกเองก็แล้วกันนะตรงนี้บอกเลยนะ จะทัชสกรีนก็ได้ แต่ผมแนะนำครับ มาใช้ตรงนี้สะดวกกว่าเยอะเลยฮะหมุนตรงนี้ อ๋อลืมบอกไปครับและด้านหน้าตรงนี้นะเขาก็จะมี Display Control มาให้ด้วยก็คือเวลาเราขับรถเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราขับอยู่ที่เลขไมล์เท่าไหร่อาจจะขับอยู่100หรือ120นะครับเราก็จะสามารถเห็นได้ตรงนี้นะฮะโอเคแล้วตรงนี้ฮะทางพวงมาลัยนะครับมีแอร์แบ็กมาให้หลายที่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ด้วยระบบสัมผัสของมือที่ผมจับไว้ตรงนี้เขาใช้ยาง พลาสติกหรือว่ายางที่แบบดูพรีเมียมกว่ารถยี่ห้ออื่นนะฮะตรงนี้นะครับแล้วตรงคอนโซลตรงของพวงมาลัยตรงนี้ฮะก็จะมีปรับ volume นะครับและคันนี้ฮะเขาเพิ่มโหมด Adaptive Control มาให้อีกด้วยขับติดตามรถคันหน้าโอ้โหเขาให้ตัวนี้มาด้วยนี่คืออยู่ในรุ่นนี้ด้วย ในส่วนของ Bucket Seat นะฮะผมมีความรู้สึกว่าเขาให้ความสปอร์ต นั่นเองด้วยมีมันไม่ใช่การ Alcantara มันคือกำมะหยี่อันเนี้ย <laughs> แต่ผมเรียกว่ามันเป็น Alcantara แล้วกันนะฮะเนี่ยมันมีรอยเซาะร่องมาแบบนี้ทำให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นถ้าพูดถึงการนั่งก็สบายดีนะแต่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเวลาเรานั่งทางไกลแล้วมันจะรู้สึกเหนื่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองขับรถคันนี้กันดีกว่าว่าสมรรถนะของเขาจะเป็นอย่างไรแต่พร้อมแล้วไปกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ ในรถของ Mazda 2 Essential นั่นเอง 2025 โอ้โห เอาจริงนะนี่คือมาพูดให้คุณผู้ชมได้ดูเลยว่าไม่เคยได้จับไม่เคยได้ขี่นี่ขึ้นมานั่งเนี่ยขับยังกดอะไรไม่เป็นเลยนะ อย่างแรกเลยที่ผมสัมผัสได้ถึงสมรรถนะของเขาเนี่ยคือช่วงล่างเขาหนึบมากแค่แบบรอยต่อถนนอะไรเงี้ยคือ Mazda ในรถเก๋งนะเท่าที่ผมเคยขับมาเนี่ย ในรถเก๋งของ Mazda ก็คือนิ่งมาก ช่วงล่างนี่คือน้องๆยุโรปเลยแต่ว่าผมติดอยู่อย่างหนึ่งขึ้นมาสักพักคือตอนนี้ตอนเย็นเราขับรถในเมืองแถวๆเกษตรเงี้ยครับเราก็มีความรู้สึกว่า เสียงจากข้างนอกอ่ะมันเข้ามาเยอะพอสมควรเลย ไม่ว่าจะแบบเสียงรถผ่านหรือว่า เสียงอะไรต่างๆนานาบางทีเสียงคนตะโกนหรือว่าอะไรเราอาจจะได้ยินนิดหนึ่งฮะแต่ว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นน่ะทุกอย่าง มันโอเคนะแต่ภายในนี่ มันจะอยู่ตรงนี้มันจะมี สันตรงเนี้ยเวลาเราขับจริงๆอ่ะถามว่าตรงนี้มันกว้างตรงคอนโซลตรงนี้มันกว้างแหละแล้วก็จะวางของได้มากขึ้นก็จริงแต่ว่ามันจะ ช่องของ คนขับข้างหลังเนี่ยมันเล็ก ผมมีความรู้สึกว่ามันเล็ก ภายในรถนี่มันก็ คือรถจิ๋วรถคันหนึ่งแต่สามารถ ใช้งานในเมืองได้ ง่ายๆนะครับอันเนี้ย แค่มีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยมัน เล็กไปนิดนึงนะครับแล้วก็การที่แบบผู้ชายส่วนสูงแบบประมาณ180แบบผมเนี้ยมันก็จะ ขามันก็จะชนนิดนึงถามว่ามันปรับได้ไหมมันก็ปรับได้นะฮะ แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยชอบรถที่ มีขนาดเล็กถึงแม้ว่าอันนี้เป็นรถซีดานนะ อ่ะขึ้นคอสะพานฮะปับปับ ปับปับเนี่ย มันเป็น Mazda เข้าใจว่า Mazda ไหมคือช่วงล่างเขามันสุดยอดอยู่แล้วฮะ ดีมากๆครับแล้วก็ ต่อไปฮะระบบความปลอดภัยเนี่ยก็จะมี Adaptive Cruise Control มาให้นะครับแล้วก็ ระหว่างการเร่งแซงเนี่ย ถ้าในเมืองผมว่าไม่มีปัญหาแต่ถ้าเรา ไปขับขี่ต่างจังหวัดถามว่ามันขับได้ไหมมันก็ขับได้แหละ แต่ต้องควรดูจังหวะดีๆนะครับเวลาการ ชูดออกไป การแซงรถ คันอื่นเนี่ยต้องดูดีๆ นะแล้วตอนนี้ฮะ นี่อ๋อ มีระบบ BSM ด้วยนะฮะคือเวลาเราเลี้ยวเนี่ยหรือว่าถ้าเรามาจุดอับสัญญาณหรือว่าเรามองไม่เห็นเนี่ยตรงกระจกข้างก็จะมีการเตือนมาให้ด้วยนะครับว่าเอ๊ะมีรถอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยมีมาให้นะนี่คือระบบความปลอดภัยแต่โดยรวมนะครับ Mazda เขาจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ แล้วรถคันนี้ครับมาพร้อมกับเกียร์6 สปีด ยาวๆกันไปเลยฮะแล้วก็มี การควบคุมสมรรถนะขั้นสูงด้วยนะครับหรือเขาเรียกว่า GVC Plus นั่นเองนะครับเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Mazda เลยนะคุณผู้ชมที่ควบคุมสมรรถนะในการขับขี่ให้แม่นยำสมดุลและก็มาพร้อมกับอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้ทั้งความสะดวกสบายในการขับขี่ตอบโจทย์ผู้ใช้งาน อย่างลงตัวนั่นเองครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Mazda 2 Essential คันนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับใครนะฮะแต่ที่ผมไปขับมาเมื่อกี้แล้ว โดยรวมโอเคเลยนะฮะแต่ผมว่ามันเหมาะสำหรับ คนที่อยู่ในเมืองนะฮะใช้งานง่ายๆในเมืองขับออกต่างจังหวัดก็ได้ครับแต่อาจจะเหนื่อยไปนิดนึงในช่วงระยะการเร่งเนี่ยมันอาจจะไม่ติดเท้ามานิดนึงโดยรวมครับใช้ได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ที่สำคัญครับรถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะฮะใครที่แบบเงินเดือนไม่ออกเนี่ยใช้คันนี้ฮะ ประหยัดแน่นอนเชื่อผมนะ เอาละครับแล้วในช่วงต่อไปนะฮะขั้นโปรดคนดังจะเป็นใครนั้นไปชมกันเลยครับ